สวัสดีครับ อาชีพนักข่าวอาชญากรรม สอนให้ผมชินชากับความตาย หรืออย่างน้อยผมก็เคยพยายามหลอกตัวเองแบบนั้น เส้นกั้นที่เกิดเหตุสีเหลืองดำ แสงแฟลชจากกล้อง กลิ่นคาวเลือดที่คละคลุ้ง ทั้งหมดนี้มันก็แค่ฉากละครฉากหนึ่ง จนกระทั่งวันหนึ่ง ผมถูกดึงเข้าไปเล่นในละครเรื่องนั้นด้วย ผมชื่อธีร์ครับ แล้วเรื่องที่ผมกำลังจะเล่า คือคำสาปที่เกาะกินชีวิตผมอยู่ทุกวันนี้ มันเริ่มต้นจากคดีฆาตกรรมในคอนโดหรูย่านชานเมือง เหยื่อคือมินตรา หญิงสาววัย ยี่สิบห้า ปี ถูกแทงซ้ำๆจนพรุนไปทั้งร่าง แต่ที่น่าขนลุกคือ บนพื้นห้องมีรอยเลือดลากเป็นทางยาวไปหยุดที่หน้าต่าง ราวกับว่าหลังสิ้นใจไปแล้ว ร่างของเธอยังพยายามตะเกียกตะกายหนีอะไรบางอย่าง คดีนี้ตันสนิท ผมที่กระหายอยากจะได้ข่าวใหญ่ จึงใช้เส้นสายจนได้เข้าไปดูของกลาง และผมก็ได้เจอกับมัน ไดอารี่เล่มเล็กสีชมพูซีด ผมคัดลอกเนื้อหาในนั้นกลับมาที่ห้องทำงาน โดยไม่รู้เลยว่าผมได้นำพาความตายกลับมาด้วย ผมเริ่มอ่านมัน และตัวอักษรของเธอก็เริ่มมีชีวิตขึ้นมา
ช่วงนี้ฉันรู้สึกโดนแอบมองตลอดเวลา สายตาคู่นั้นทำให้ฉันรู้สึกไม่ปลอดภัยเลย
หน้าสุดท้ายที่เธอเขียน ตัวหนังสือหวัดและสั่นเทาจนแทบอ่านไม่ออก มันไม่ใช่เขา ในตาของเขา มันไม่ใช่คน ผมปิดไดอารี่ลง คืนนั้นเองที่นรกเปิดประตูต้อนรับผม มันเริ่มจากกลิ่น กลิ่นมะลิเน่าที่ฉุนกึกจนแสบจมูก ตามมาด้วยเสียง เสียงผู้หญิงคร่ำครวญเหมือนเจ็บปวดทรมานแสนสาหัส ดังอยู่ข้างหูผมเลย ผมหันควับไปมอง แล้วก็รู้สึกถึงสัมผัส ปลอยผมเปียกๆ เย็นๆ ลูบผ่านต้นคอผมไปช้าๆ ผมนอนไม่หลับ หรือที่จริงคือไม่กล้านอน จุดเปลี่ยนที่ทำให้ผมแน่ใจว่าไม่ได้บ้าไปเองคือคืนที่ผมเผลอหลับไปบนโซฟา แล้วผมก็ฝัน ในฝันนั้น ผมคือมินตรา ผมรู้สึกถึงความหวาดผวาตอนที่ได้ยินเสียงเคาะประตู ผมเห็นมือของผมเปิดประตู แล้วเห็นใบหน้าของแฟนหนุ่มเธอยืนอยู่ เขายิ้ม แต่แล้วรอยยิ้มนั้นก็บิดเบี้ยวมีดในมือของเขาพุ่งเข้ามาที่ท้องของผม ผมรู้สึกถึงความเย็นของโลหะที่ฉีกกระชากอวัยวะภายใน ได้ยินเสียงเนื้อและกระดูกอ่อนที่ถูกบดขยี้ ได้กลิ่นคาวเลือดของตัวเองที่คละคลุ้งไปทั่ว ผมกรีดร้องสุดเสียง แต่เสียงที่หลุดออกมาคือเสียงผู้หญิง ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมา ผมกุมท้องตัวเองตรงตำแหน่งที่โดนแทงในฝัน มันไม่ใช่แค่รอยช้ำ แต่มันมีรอยแผลเป็นจางๆ เหมือนแผลที่เพิ่งหายใหม่ๆ ปรากฏขึ้นมา ผมตัดสินใจสืบเรื่องแฟนหนุ่มของมินตรา และการคุกคามก็ทวีความรุนแรงราวกับจะฉีกผมเป็นชิ้นๆ คืนหนึ่งผมตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะรู้สึกเหมือนถูกจ้อง ผมลืมตาขึ้นช้าๆ แล้วก็เห็นมัน ร่างดำทะมึนที่สูงโหย่งผิดมนุษย์ยืนอยู่ที่ปลายเตียง ศีรษะของมันบิดเบี้ยวผิดรูป มันไม่มีหน้า แต่ผมรู้สึกได้ว่ามันกำลังมองผมอยู่ แล้วมันก็อ้าปาก ซึ่งมันก็เป็นแค่รอยแยกสีดำสนิทที่กว้างขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกับเสียง คลิก เหมือนขากรรไกรหักดังออกมาจากปากนั้น ตอนที่ผมกำลังค้นข้อมูลในคอมพิวเตอร์ จู่ๆเคอร์เซอร์ก็เลื่อนไปเอง มันลบทุกอย่างที่ผมพิมพ์ แล้วพิมพ์ข้อความใหม่ด้วยตัวอักษรสีแดงสด
ฆ่ามันเหมือนที่มันฆ่ากู
โทรศัพท์มือถือของผมสั่น เบอร์ที่โทรเข้ามาคือเบอร์ของผมเอง ผมตัวสั่นเทาแต่ก็กดรับ สิ่งที่ผมได้ยินคือเสียงกรีดร้องโหยหวนของผู้หญิงที่ทรมานจนขาดใจ ก่อนจะตามมาด้วยเสียงหัวเราะทุ้มต่ำของผู้ชาย แล้วสายก็ตัดไป ผมรวบรวมหลักฐานทั้งหมดไปให้ตำรวจ แล้วในที่สุดแฟนของเธอก็สารภาพ คดีปิดลงแล้ว แต่สำหรับผม ฝันร้ายที่แท้จริงเพิ่งจะเริ่มต้น คืนนั้นผมกลับมาที่ห้องและพบว่าไดอารี่ของมินตราวางอยู่บนโต๊ะทำงาน ทั้งที่ผมส่งคืนตำรวจไปแล้ว มันเปิดทิ้งไว้ที่หน้าสุดท้ายซึ่งเคยว่างเปล่า แต่ตอนนี้มันมีข้อความเขียนด้วยลายมือหวัดของผมเองว่า
แกเป็นของฉันแล้ว
ผมพยายามวิ่งหนี แต่ประตูก็ปิดกระแทกใส่หน้าผมอย่างแรง ไฟดับพรึบ ผมได้ยินเสียงหัวเราะคิกคักของเด็กผู้หญิงดังขึ้นรอบๆตัว ก่อนที่เสียงนั้นจะเปลี่ยนเป็นเสียงคำรามต่ำๆในลำคอ ทุกวันนี้ ผมถูกขังอยู่ในห้องของผมเอง ห้องที่กลายเป็นสุสานของผมไปแล้ว ทุกครั้งที่ผมมองกระจก ผมจะเห็นเธอยืนซ้อนอยู่ด้านหลัง ใบหน้าของเธอซีด และบางครั้งผมเห็นใบหน้าของผมในกระจก ค่อยๆเน่าเปื่อยลงช้าๆ ผิวหนังหลุดล่องออกมาเป็นแผ่นๆ ผมไม่ได้ควบคุมร่างกายตัวเองอีกต่อไปแล้ว มือของผมกำลังสั่น แต่มันก็ยังขยับไปหยิบปากกา มันกำลังเขียนเรื่องราวนี้ลงบนกระดาษ ไม่ใช่ด้วยความตั้งใจของผม แต่เป็นความต้องการของมัน มันต้องการให้มีคนรับรู้ มันกำลังหาเหยื่อรายต่อไป คนที่จะมาปลดปล่อยผมและรับช่วงต่อจากผม ตอนนี้ มันก็กำลังฟังคุณอยู่ ผ่านเสียงของผม ระวังให้ดี อย่าให้มันรู้ว่าคุณกำลังฟังเรื่องของมันอยู่นะ